วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในคอนเทนต์ใหม่ของช่องนะครับนั่นคือช่วงของเทรดไปเที่ยวไป สวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับเรื่อง cryptocurrency และบิตคอยมาสรุปเพื่อฟังครับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่จะเปิดช่วงใหม่นะนั่นคือช่วงของการเทรดไปเที่ยวไปนะครับซึ่งต้องบอกว่าคอนเทนต์นี้นะก็คิดได้สดๆเลยเนาะเพราะว่าวันนี้ผมเดินทางออกมาต่างจังหวัด นั่นคือกำลังจะเดินทางไปพัทยานั่นเองนะครับโดยจุดประสงค์หลักจริงๆก็จะไปเที่ยวเหมืองของเพื่อนที่รู้จักคนหนึ่งนะครับแล้วก็จะไปพักผ่อนประมาณหนึ่งด้วยนะครับก็ไปพักผ่อนวันหนึ่งนะครับแล้วก็กลับนะครับผมก็มาคนเดียวนะครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเทรดหน้าอะไรเนาะที่จะเข้าระหว่างที่เดินทางไปพัทยานะครับแล้วก็จะปิดออเดอร์จะขาดทุนหรือกำไรยังไงคลิปนี้เดี๋ยวมาติดตามกันดู แต่ว่าตอนนี้ผมขอขับรถไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่งมาได้แค่ครึ่งทางเองนะครับอยู่ตรงจุดพักรถนะครับเดี๋ยวยังไงถึงพัทยาแล้วเจอกันครับ
โดยวันนี้ครับกราฟที่ผมสนใจเนี่ยนั่นก็คือในส่วนของตัวเหรียญ Ape Coin นะครับหรือตัวเหรียญของ Bored Ape Yacht Club นั่นเองเนาะก็ตัวนี้เนี่ยตอนนี้มันทำทรงในส่วนของสามเหลี่ยมนะครับให้เราเห็นอยู่นะมีการวิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับเนาะก็ตอนนี้นะครับถามว่าตรงนี้น่าสนใจไงก็คือในการที่เราจะรอเบรกกรอบนะครับหรือจริงๆเนี่ยโดยส่วนตัวผมคิดว่ากราฟมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นค่อนข้างสูงนะเลยค่อนข้างจะ bet กับมันว่าผมอาจจะมีการเข้า position ครับในส่วนของแถวช่วงนี้นะครับช่วงนี้เนาะเพื่อที่จะลุ้นเด้งขึ้นไป จากนั้นเนี่ยวาง stop loss ไว้ที่ไหนครับวาง stop loss ไว้ที่บริเวณนี้นะครับอันนี้จะเป็นแผนณปัจจุบันนะครับแล้วก็จุด TP ของเราจะเป็นแนวต้านที่โซนนี้ครับเนาะจะเป็นเราเห็นนะว่าโซนนี้เป็นโซนที่เป็นโซนต้านของราคาอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยก็จะวางแผนได้ประมาณนี้เนาะก็ลองคำนวณในส่วนของ RR ดูครับ RR ดูเนี่ยประมาณปุ๊บ ลากขึ้นมาเนาะ เราจะเห็น RR อยู่ที่ประมาณ 3 เท่านะครับก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เราจะลองเล่นได้นะครับผม
โอเคนะครับ ตอนนี้นะผมก็มาถึงที่ออฟฟิศของเพื่อนผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นออฟฟิศของเหมืองขุดนั่นแหละนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ไปเดินดูเหมืองกัน แต่ว่าเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของกราฟของเรากันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆน่าจะได้เห็นตัว Trade Setup ที่ผมวางไว้แล้วก่อนหน้านี้เนาะใน Insert ที่ใส่ไปนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้ากราฟณปัจจุบันกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยที่ผมเทรดมาทอนย้อนนิดนึง ตอนนี้ผมเทรดเนี่ยเราจะเทรดด้วยลักษณะของกราฟสามเหลี่ยมเนาะ แต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีผมเจอสามเหลี่ยมแล้วผมจะเทรดเลยนะ ก็ต้องเล่านิดนึง ผมก็จะดูว่าเอ้ยกราฟเนี่ยมันลงมานะครับ ถ้าดูจากเนี่ย time frame ใหญ่เนาะก็จะดูนะเนี่ยมันมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ แล้วจริงๆเนี่ยมันน่าจะมีการ rebound ไปแล้ว แล้วมันมีการวางช่วงของ consolidation หรือว่าช่วงของการสะสมฐานประมาณนึงนะก็เลยมองว่าเออมันน่าจะมีการอย่างน้อย rebound ขึ้นไปได้บ้างแหละนะครับเนาะแล้วก็เจอประจวบเหมาะกับมี divergence ช่วงนี้ด้วยนะครับก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ผมเล่นไปนะครับทีนี้อ่ะเมื่อเราเห็นกราฟมีการวิ่งนะครับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เนาะซิกแซกซิกแซกเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เนี่ยนะครับเราก็ดูครับว่าเอ้ยเราวาง trade setup เป็นสามเหลี่ยมได้โดยถ้าสมมุติว่ากราฟเนี่ยจังหวะที่ผมเริ่มเข้านะครับคือช่วงที่มันขึ้นไปตรงนี้ แล้วมันมีการลงมา retest ใช่ไหมครับผมก็มองว่าเอ้ยแถวๆนี้ผมจะเริ่มซื้อซึ่งผมก็เข้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ถ้าเกิดสมมุติมันหลุด low ก่อนหน้านะครับก็คือประมาณที่ สุประมาณที่ 5 นะครับ ประมาณที่ 5 เหรียญเนาะก็จะเป็นจุดที่ผมจะ stop loss ออกนะครับเนาะอันนี้คือสิ่งที่คิดไว้นะครับ แล้วก็ตอนนี้คือกราฟมันเด้งขึ้นไปใช่ไหมผมเนื่องจากว่า ถ้าเพื่อนๆจำได้เนาะผมจะมีการยกเลเวลหรือทำ trailing stop คือการยก high ยก low เนี่ยเราจะขยับ stop loss ตาม low ไปเรื่อยๆผมเลยขยับ low ตอนนี้ครับมาไว้ตรงนี้แทนนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็เนี่ยครับก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์การขาดทุนของผมถ้าสมมุติว่ามันลงมา stop loss เนาะเปอร์เซ็นต์การขาดทุนผมมันลดลง เพราะว่าอะไรผมถึงขยับมาตรงนี้ เพราะว่าถ้าดูตรงนี้สามเหลี่ยม ถ้าเกิดกราฟมันเกิดทำ lower low ตรงนี้นะครับทำ lower low ต่ำกว่าประมาณราคา 5.21 เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เรารู้สึกว่ามันมีการเสียทรงของขาขึ้นแล้วนะครับก็จะเป็นจุดที่เรามองว่าเอ้ยขาขึ้นเล่นไม่ดีแล้วเราก็ stop loss ออกไปนะครับประมาณนี้นะครับตอนนี้กราฟก็จากจุดที่ซื้อไปเนาะผมซื้อบริเวณจริงๆผมได้ซื้อตรงนี้นะครับผมซื้อบริเวณแถวนี้นะครับประมาณแถวนี้ ซึ่งจากจุดที่ผมซื้อไปเนี่ยก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคาเบรกขึ้นไปแล้วนะ ตอนนี้ 5.2 แล้ว เดี๋ยวเราไปดูหน้าเทรดผมจริงๆดีกว่าว่ามันจะถึงเป้าไหมอ่ะลืมพูดนิดนึง จุด TP ผมที่ผมวางไว้ครับคือบริเวณแนวรับไอแนวต้านนะครับก่อนหน้านะครับ ก็จะเป็นโซนประมาณ 5.6 นะครับ 5.6 นะ ก็จะเป็นจุด TP นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะถึงไหม เราจะ run trend เราเอา trailing stop บังทุนไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงจริงๆนะครับ เราอาจจะแบบไม่ได้ขาดทุนมาก เพราะตอนนี้เริ่มปลอดภัยแล้ว ถ้าเบรกขึ้นไปได้ยาวๆ สักประมาณแท่งประมาณแบบ 5.5 เนี่ย ผมจะขยับ stop loss เนาะ มาบังหน้าทุนครับ มาบังหน้าทุน ก็คือถ้าลงมาปุ๊บผมไม่ขาดทุนแล้วแน่ๆ อันนี้คือการคุมความเสี่ยงนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้าเทรดนิดนึง หน้าเทรดของผมเนาะ ก็อันนี้ที่Binance ที่ผมเทรดอยู่ เห็นไหมครับ เนี่ยกราฟอันนี้เราเทรดมาแล้วก็ดู position ครับ position ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมบวกไปแล้วนะครับ 20%นะครับ 20%ก็คือตอนนี้กำไรประมาณ 6,000 กว่าบาทแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ margin ที่ผมใช้นะ ผมใช้ประมาณ 1,200 เหรียญนะครับ 1,200 เหรียญนะครับ หรือประมาณ เกือบเกือบ40,000ป่ะ ประมาณเนี้ยเลขประมาณนี้จำไม่ได้นะครับ แล้วส่วน leverage ที่ใช้เนี่ยใช้คูณ 10 นะครับ ก็จะได้ position size เนี่ยตัวไซส์ของมันนะจะอยู่ที่ประมาณ 12,000เนาะก็คูณ 10 ไปนะครับเนาะก็ทีเนี้ยเรามาดูนิดนึงนะครับทำไมผมถึงใช้ประมาณ 1,200นะครับที่ใช้ประมาณ 1,200เนี่ยเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมติดลบอะเนาะก่อนหน้านี้ถ้าผมติดลบ 4%นะครับเนี่ยถ้าผมติดลบตรงนี้เนาะถ้าลงมาเนี้ยมาประมาณเกือบเกือบ4%นะผมจะเสียประมาณแบบ ประมาณน่าจะ 300-400 เหรียญแค่นั้นเอง ซึ่งมันเป็นจุดที่ผมรับได้เนี่ยก็คือเสียประมาณหมื่นกว่าบาทเกือบ20,000เงี้ยอันนี้ range เนี้ยอยู่ในมาที่ผมรับได้ ผมก็เลยคำนวณไซส์ออกมาว่าเออมาเนี่ยผมเล่นประมาณนี้นะตอนนี้ก็คือถ้าเกิดว่าผมลงมาโดน stop loss เนาะผมจะเสียอยู่ประมาณ 240 เหรียญเนี่ยเราดูนี้ได้เนี่ยผมตั้ง stop loss ไว้ใช่ไหมครับเนี่ยผมตั้ง stop ไว้ที่ 5.05 ตามที่บอกเนาะก็คือขยับขึ้นมาละผมจะเสียอยู่ที่ 240 เหรียญ ซึ่งก็ 6,000 กว่าบาทก็ชิวๆนะครับใครที่งงเรื่อง position size นะครับ สามารถไปดูเรื่อง risk management ที่สอนเรื่อง risk rule ได้ว่าปกติ risk rule ผมจะมาอยู่ประมาณ 2-3%นะก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าแพ้ปุ๊บเนี่ย ก็จะเสียหายไม่เกิน 3%ของทั้งพอร์ตนะครับทั้งพอร์ต ซึ่งพอร์ตฟิวเจอร์เนี่ย แต่เขาบอกนะ พอร์ตฟิวเจอร์เป็นพอร์ตที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอร์ตฟิวเจอร์เอง ผมเวลาผมแบ่งมาเล่นอ่ะก็จะแบ่ง มาไม่ถึง 10% ของพอร์ตหลักเหมือนกัน งงไหมคือเวลาอย่างนี้ครับ เวลาผมแบ่งเล่น future นะ ผมจะเทรดไม่ถึง 10%ของพอร์ตหลัก หมายความว่าสมมติละกันผมมีอยู่ล้านหนึ่งสมมติผมมีอยู่ล้านหนึ่งผมจะใช้เงินเทรดประมาณแสนเดียว ก็คือแสนเดียวเนี่ยก็คือเราก็ต้องเอาแสนเดียวนั้นนะมาทำ risk of rule อีก risk of rule คืออะไรครับ คือการที่สมมติว่าเราใช้ risk of rule 1%ใช่ไหมแสดงว่าเราจะเสียได้100ไม้ ไม้หนึ่งเราแพ้เราก็ใช้ที่1%แต่ของผมประมาณ3นะครับประมาณ 2-3นะครับแล้วก็ยิ่งเวลาถ้าเราเทรดได้เปรียบเราก็จะขยับ stop loss ตามไปเรื่อยมันก็จะยิ่งเสียได้น้อยลงนะครับอันนี้คือหลักการที่ผมใช้เทรดมาตลอดนะตอนนี้ก็ปล่อย run ไปก่อนนะครับปล่อย run ไปก่อนนะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะถึงฝั่งฝันของผมหรือเปล่านะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปเที่ยวเหมืองของเพื่อนผมกันดีกว่า
โอเค ตอนนี้นะครับก็ประมาณเวลาประมาณ3 ทุ่มนะครับผมก็ถึงที่โรงแรมที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือพอดีเพื่อนพาไปกินข้าวกินนู่นกินนี่กินนั่นเนาะแล้วก็ถ้าใครได้ดูวันนี้วันพุธและวันพุธเนาะก็มีไลฟ์สด ช่วงไลฟ์ไปด้วยนะครับก็มาเที่ยวแต่ว่าก็ต้องไลฟ์ให้ทุกคนฟังอยู่ ทีนี้นะครับก็จริงๆ ตอนแรกว่าจะพาไปดูเหมืองวันนี้เนาะแต่ก็ไม่ได้พาไป เพราะว่าคุยธุระกันนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เลยจะไปพรุ่งนี้แทนเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดูเหมืองนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตกันต่อ ตอนนี้นะครับก็กราฟก็ดีดขึ้นมาแล้วนะ ดูจากหน้าจอนะกราฟก็ดีดขึ้นมาเนาะจากจุดเข้าของเรานะครับ ทีนี้เนี่ยตอนนี้กำไรเนาะประมาณ 500 เหรียญแล้วนะครับ ก็ตกตกประมาณ 15,000 16,000เนาะประมาณนี้นะครับ ก็ โอเคเลยนะครับ จริงๆ บางคนถ้าเกิดสมมุติแบบว่าไม่โลภเหมือนผมเนาะอยากปิดออเดอร์ก็ปิดได้นะครับ ถือว่าประมาณ1ต่อ1ก็โอเค แต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจากผมโลภครับ ผมอยากจะไปให้สุดเนาะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำก็คือว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนขยับ stop loss ขึ้นมาเดี๋ยวให้ดูหน้าจอหน้านี้ก่อนนะครับ F เนาะนี่ตอนนี้สิ่งที่ผมทำคือผมย้าย stop loss นะครับขึ้นมาไว้ตรงประมาณ 5.2 นะครับ 5.2 คือเอามาบังทุนไว้จริงๆเนี่ยทุนผมไม่ได้วางตรงนี้นะแป๊บนึงนะทุนผมเนี่ยจะอยู่แถวๆราวนี้นะครับ ตอนนี้ผมประมาณ 5.1 ใช่ไหมอย่างที่เดี๋ยวเนี่ยพาไปดูกันนี้ นี่ครับทุนผมเนาะประมาณ 5.15 นี่ครับเห็น entry price เนาะที่อยู่ด้านซ้ายล่างนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ เนี่ยครับผมเอา stop loss ขึ้นมาวางไว้วันทุนประมาณ 5.2 ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ากราฟนะครับตอนผมนอนไป มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันลงมานะครับ แบบลงมาเลย ผมก็จะ stop loss ออก แต่ว่าผมจะกำไรอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปดูหน้าที่ผมตั้งเนาะนี่ stop loss เนี่ยจะเห็นว่าหน้าที่ผมตั้งเนี่ยจะเห็นนะ ถ้าผมตั้งไว้ stop loss ไว้ที่ 5.21 ด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าผม stop ขึ้นมาผมจะได้กำไรประมาณ 147 เหรียญก็คือ 3,000 กว่าบาท ก็ พอค่าน้ำมันมาพัทยาแหละนะครับ แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าผม run ต่อไป คือตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจว่าผมจะ run ไปถึงแค่ประมาณ 5.6 นะแถวๆโซนนี้ใช่ไหมครับ 5.6 แต่ทีเนี้ยผมดูแล้วว่า เอ๊ะไม่แน่นะเผื่อฟลุกเผื่ออะไรไหนๆก็เราเท่าทุนแล้วใช่ไหมลอง run ไกลๆเลยสิ ผมก็เลยเอามาวางครับไว้ตรง 5.2 เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าผมได้ไม้นี้นะครับ ถ้าผมได้ไม้นี้เนี่ย ผมจะได้กำไรอยู่ประมาณ 2,500 นะครับ ก็ถือว่า RR ดีทีเดียวประมาณ 4-5 เท่า นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมจะเล่นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในวันพรุ่งนี้แล้วกันว่าตื่นมาผมจะขาดทุนนะครับก็คือ stop loss ขาดทุนกำไรหรือว่าจะได้กำไรนะครับอันนี้ก็คือคนโลภ2022แชมป์ I Learn A Lot นั่นเอง Good night ครับ
โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่กันในวันที่2เนาะของการเดินทางพัทยานะครับ ก็ตอนนี้ผมมาอยู่กับเหมืองของเพื่อนแล้วนะ ก็มาที่เหมืองเรียบร้อย เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูเหมืองกันดีกว่านะครับ แล้วก็ในเหมืองอาจจะเสียงดังนิดนึง ผมอาจจะใช้วิธีเป็น voice over เข้าไปเนาะ แล้วเดี๋ยวจบเหมืองแล้ว เดี๋ยวเรามาตามตัวกราฟของเรากันต่อครับผม
อันนี้ก็จะเป็นภาพเหมืองของเพื่อนผมนะครับเข้ามาเนาะก็จะมีประตู2ชั้นนะครับเหมืองนี้เนี่ยเป็นของบริษัท Dig Dig นะครับ DIG DIG นะเข้ามาเราก็จะเห็นนะครับเครื่อง S19J Pro นะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยนี่ก็จะเป็นพี่ตองนะครับแล้วก็มีพี่หมีนะครับมาด้วยนะครับมาทริปนี้เรามาเที่ยวด้วยกันนะครับเนาะก็จะมีเครื่องตัวรุ่น S19J Pro นะครับวางอยู่มากมายเลยนะครับน่าจะหลาย ต้องบอกทีน่าจะเกิน 40-50 เครื่องแหละรุ่น S19J Pro เนี่ยก็จะเป็น ASIC นะครับเอาไว้ใช้ขุดพวก Bitcoin Litecoin Dogecoin อะไรแบบนี้นะครับก็ณปัจจุบันเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเทียบกับราคาและค่าไฟณปัจจุบันเนี่ยรุ่นนี้จะขุดไม่ค่อยคุ้มละนะครับแต่ว่ายังมีรุ่นอื่นที่ขุดคุ้มอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงท้ายนะครับนี่เนาะนี่ก็เป็นภาพด้านหลังนะครับก็จะเห็นในส่วนของที่ระบายอากาศเนาะนะครับแล้วก็ต่อห้องด้านหลังออกมา
ตอนนี้ผมก็อยู่กับวัยรุ่น พี่ตองเหมืองแท้นะครับผมแล้วก็ข้างหลังเราก็พี่หมี
อ่า
<laughs> พี่หมีมาเป็น standee มาเนี่ย มาเป็น standee ก็
ครับ
เพื่อนๆน่าจะอยากรู้ช่วงนี้คำถามเกี่ยวกับเหมืองว่าช่วงเนี้ยขุดเหมืองยังคุ้มอยู่ไหมพี่
ถ้าถามว่ายังคุ้มอยู่ไหมมันอยู่ที่รุ่นครับบางรุ่น บางรุ่นยังคุ้มบางรุ่นไม่คุ้มเพราะว่าถ้าเราพูดกันในพื้นฐานของการที่เราใช้ไฟที่ถูกต้องตามกฎหมายนะใช้ทุกอย่างถูกต้องทั้งหมดอะ
อืม อืม
ใช่ครับก็จะมีถ้าเวลาเนี้ยครับก็จะมี E9
อ่า
L7 นะครับที่ยังคุ้มอยู่คุ้มแบบเห็นเม็ดเงินจริงๆ
เห็นไหมเงิน
ใช่แต่ถาม
คือเท่ากับว่ายังมีเหมืองที่ยังมีเครื่องขุดที่ยังขุดแล้วคุ้มเงินอยู่
ใช่ครับ
แล้วก็จริงๆก็ยังมีปัจจัยเรื่องค่าไฟเข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ปัจจัยเรื่องค่าไฟแล้วก็ service
เมื่อกี้เห็นพูดว่าแบบบางทีมันก็จะมีเทคนิคทำค่าไฟอย่างเช่นเราอาจจะติดพวกโซลาร์เซลล์เข้าไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็อาจจะคืนทุนช้าหน่อยแต่ว่ามันระยะยาวอาจจะประหยัดกว่า
ใช่เพราะว่า
หรือว่าแบบที่เมื่อกี้เห็นบอกว่า off grid ป่ะเอ้ยไม่ใช่ off peak
off peak ใช่
ก็คือยังไงครับ off peak คือไง
ก็คือ off ก็คือมันจะเป็นไฟเขาเรียกว่า TOU นะครับ มันจะถ้าเป็น TOU เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2แบบนะครับ ก็คือ on peak กับ off peak on peak เนี่ยคือตอนกลางวัน
อืม
นะครับ ก็คือ9โมงเช้าถึง4ทุ่ม
อ่า
นะครับ แล้วก็ off peak เนี่ยคือ4ทุ่มถึง9โมงเช้า
โอเค
นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าการ run แบบ off peak เนี่ยมันทำให้เกิด profit ที่เพิ่มขึ้นเหมือนเราได้ต้นทุนบิตคอยน์ที่ต่ำลง แต่เราได้จำนวนบิตคอยน์ที่น้อยลง
อ่ะฮะ
แล้วต้องบอกงี้ครับว่าการใช้แบบ off peak เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่า4ทุ่มถึง9โมงเช้าในจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นนะเสาร์อาทิตย์เนี่ย off peak เต็มวันเลย
อ๋อก็คือช่วงไหนที่ไม่ใช่เวลาที่คนใช้ไฟเยอะ
อ่า ใช่
ถูกไหมมันก็จะเป็นช่วงที่ค่าไฟมันจะไม่ได้แพงมาก
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ที่เป็นช่วง4ทุ่มถึง9โมงเช้าแล้วเสาร์อาทิตย์เต็มวันแล้วเนี่ย
อ่า อืม
ก็ยังมีพวกวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วย
อ๋อ
ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์ที่เราไปดูจากเว็บไซต์ของการไฟฟ้านะครับว่าเขาจะกำหนดไว้เลยว่าวันที่เป็นค่าไฟแบบ off peak เนี่ยมีวันไหนบ้าง
โอเค
ใช
โอเควันนี้ขอบคุณพี่ตองมากเดี๋ยว
่ ได้ครับ
ใครมีคำถามนะครับใครที่สนใจเรื่องเหมืองมีคำถามนะสามารถเข้าไปติดตามที่เพจ
ดิกดิกนะครับแล้วก็ดิกดากอน
ดิกดากอนนะครับ
อ่า
ดิกตัวจี
ก็ จะเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ
เหมืองขุดแล้วก็ในเรื่องของตัว
เหมืองขุด
trick tip ต่างๆนะครับที่ทำให้การขุดของคุณเนี่ยไม่ได้แย่อย่างที่เราได้ยินได้ฟังกันมา
มีคำถามก็ไปถามคนที่เขารู้จริงนะครับก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจเอาไว้ให้นะครับมาพี่หมีหน่อยพี่หมี
ครับผม
ฝากไว้ด้วยตองเหมืองแท้
พี่ ตองเหมืองแท้
ดูแลถึง
เหมืองแท้ดูแลถึง
เหมืองแท้ดูแลไม่มีเหมืองทิพย์
อะไรนะ
พึ่งได้
ไม่มีนะ
เหมืองทิพย์ไม่เอานะ
นะ
เหมืองแท้เหมืองแท้เนี่ยเหมืองอะไรนะเหมืองแท้ไม่มีกำไร <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมืองแท้ไม่มีคำว่ากำไร
ยอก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 
โอเคสวัสดีครับ
นะครับโอเคพี่หมีเป็นไงบ้างมาดูเหมืองวันนี้
ก็จริงๆผมมองว่าเหมืองเนี่ยคือค่อนข้างครบนะคือด้วยเรื่องการวางโครงสร้างก่อนคือต้องบอกว่าสิ่งปลูกสร้างอาคารเนี่ยดูดี
อืม
คือข้างในเนี่ยมีแบบมีฟิลเตอร์กรองอากาศด้วยคือปกติบางเหมืองอาจจะเป็นแค่แบบอาจจะมุ้งลวดแต่นี่คือมีฟิลเตอร์กรองอากาศเวลาแบบกรองลมเข้าไปแล้วก็มีการจัดวางแปลนที่โอเคแล้วก็เห็นได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะมีการลงโซล่า
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวจะมีการลงโซล่าจากเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่ง
อืม
ผมก็ต้นทุนน่าจะถูกลงเยอะนะถ้าใครวางที่นี่
แจ๋วเลย
แล้วก็ไอที่ชอบที่สุดคือ มันมีทีม service อยู่ที่นี่เลย
อ่า
คือปกติคือบางที่เนี่ยมีที่วางไม่มีทีม service พอสมมติเครื่องเสียไปปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องหยุดเครื่องรอคนมาซ่อมใช่ไหม
อ่าฮะ ใช่
มันก็เสียเวลาขุดดิแต่ถ้ามีทีม
ใช่
service เลยเครื่องเสียปุ๊บซ่อมเลยขุดต่อ
โอเค
จบเนี่ย
โอเคก็ประมาณนี้
ครับผม
นะครับก็โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ฝากไว้ถ้าใครสนใจนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เกี่ยวกับความรู้เรื่องเหมืองอีกเดี๋ยวไว้ผมอาจจะมี
ได้ครับ
EP พิเศษนะครับที่อาจจะทำร่วมกับทางดิกดิกนะครับ DIG นะ DIG ดิกดิกนะครับเกี่ยวกับเรื่องเหมืองขุดนะเดี๋ยวจะพาไปรู้ให้มันลึกขึ้นเลยนะครับอาจจะดูว่าเครื่องอะไรเป็นยังไงขุดคุ้มไหมมีเทคนิคอะไรบ้างถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมทำ EP พิเศษให้นะครับวันนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องอื่นต่อครับ
วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นวันสุดท้ายนะวันที่2ตามที่เราบอกกันแล้ว ก็คงต้องถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ
ซะที่ไหนล่ะครับ ยังไม่ได้กลับกรุงเทพนะครับ ก็ตัดสินใจจะนอนต่ออีกคืนนึง จริงๆ ตอนแรกว่าจะกลับแหละ แต่ว่าก็ไปเหมืองเพื่อนไปอะไรก็มันเย็นแล้วนะครับ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออก็อยู่อีกคืนนึงแล้วกันนะครับ ก็จะได้แบบนานๆทีได้ออกจากบ้านทีนะครับแต่ว่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดู position เรากันต่อเนาะ position ที่ผมเทรดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของถ้าดูจากหน้าจอเนี่ย ก็คือกราฟเนี่ยเมื่อวานเนาะมีการขึ้นไปแตะถึง 5.5 เลยนะครับ ก็ตามใกล้เกือบถึงเป้าเราประมาณนึงเนาะ ใกล้ถึงเป้าเราคือเป้าเรามองไว้เบื้องต้น 5.6 แต่เมื่อวานเนี่ยผมตั้งเกินไปประมาณ 6 กว่าๆเนาะแต่ว่าจริงๆเนี่ยเป้าเราเบื้องต้นคือแค่ 5.6 นะครับ แต่ว่า มันก็ขึ้นไปไม่ถึงแล้วสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจว่าเมื่อวันนี้อาจจะพอละเพราะว่า มันเกิด rejection แท่งนี้ทำไมเมื่อวานเนี่ยทำไม rejection แท่งเนี้ย เราเจอแล้วไม่ออกเลยใช่ไหมครับ เหตุผลก็คือจริงๆอะผมบอกใน commu ผมที่เป็น Discord นะว่าอาจจะออกเหมือนกันแต่ว่า เมื่อคืนเนี่ยมันแท่งนี้มันเกิดขึ้นตอนดึกมากแล้วมันปกติผมจะรอปิดแท่งใช่ไหมสรุปว่าเอ้ยมันปิดแท่งแล้วมันก็เริ่มเนี่ยลงมาแล้วก็ทำท่า sideway ผมก็เลยมองว่าเออ ถ้า sideway แบบเนี้ยออกข้างนานๆแบบเนี้ยผมจะเริ่มไม่ค่อยชอบแล้ว แต่จริงๆอ่ะผมยังมองภาพรวมว่าเป็นการ sideway เพื่อขึ้นต่อนะ อาจจะ sideway สักพักออกข้างเราเด้งขึ้น ไปได้อยู่ แต่ว่าโดยส่วนตัวก็เนื่องจากเราก็อยากจะโฟกัสอย่างอื่นเนาะก็เลยมองว่าเดี๋ยวอาจจะใช้วิธีครับ วาง trailing stop เนาะขึ้นมาตรงนี้เลย นะครับ นี่ นะขึ้นมาตรงประมาณ 5.3 ถ้ากราฟมีการตบกลับลงมานะครับ ต่ำกว่า 5.3 นะต่ำกว่า 5.3 ก็คือเราจะออก position นะครับ ก็คือเราออก position ก็คือลุ้นอ่ะผมไม่อยากให้มันหลุดกรอบ sideway นี้ เพราะว่าถ้าหลุดกรอบ sideway นี้เนาะเดี๋ยวพาดูนิดนึงเนี่ยถ้าหลุดกรอบ sideway ตรงนี้เนี่ย ผมว่าภาพลงมาข้างล่างมันหลุดลงมาได้ครับ เพราะตรงนี้เป็นแนวรับเป็นแนวต้านสำคัญเนาะไม่อยากให้หลุดตรงนี้ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะวางไว้แบบนี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งของผมเนาะตอนนี้เนาะก็นี่ครับเรามาดู ทีนี้เทคนิคสำคัญอย่างหนึ่งก็คือตัวราคาของ future trade กับราคาของบน Trading View ที่เป็นราคาเหรียญโดยตรงอะเนาะบางทีมันจะคนละราคากัน ดังนั้นเราต้องมาเช็คเวลาตั้ง stop loss นะครับต้องมาเช็คที่นี่อีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าเราดูกราฟเราดูนั้นง่ายกว่า ก็คือเนี่ยครับเราตั้งไงเราอาจจะตั้งนี่ครับตรงประมาณ 5.293 นะครับนี่เนาะหรือจะตั้งที่ low นี้ก็ได้นี่แล้วแต่นะครับเนี่ยได้หมด 5.3 ก็ได้ 5.3 ก็ได้นะครับตรงนี้ผมก็มาเปลี่ยนนะครับนี่ผมก็เข้ามาที่ position นี่ครับมาที่ position เนาะนี่ตอนนี้คือกำไร 400 กว่าเหรียญนะครับ ก็ประมาณ 12,000เนาะเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงครับเปลี่ยนปึ๊บนี่แล้วก็มากด stop loss ตรงนี้ออก แล้วก็เมื่อกี้อะไร 5 จุด จำไม่ได้ 5.3 นะครับ 5.3 เนาะ เนี่ย 5.3 นะครับ 5.3 นี่ครับ ก็จะบวกประมาณ 300 กว่าเหรียญแทน 350 เหรียญ ก็ถ้าเทียบกับตอนนี้ TP ไปเลยก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่นะครับ ก็ได้ประมาณหมื่นนิดๆนะครับ ก็โอเค รับได้นะครับ ก็ถ้าลงมา 5.3 ปุ๊บ TP เลยก็ confirm ไป นี่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะประมาณนึงแล้วนะ นี่ก็จะลุ้นกันว่าตอนนี้เนี่ยราคาตรงนี้เนาะมันจะหล่นลงมาแตะ 5.3 ไหม ถ้าหล่นลงมาแตะ 5.3 ก็คือแพ้ไม้นี้ไป ไม่ได้แพ้สิ ก็คือเป็นการ TP กำ P ขาดทุนกำไรนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นการเหมือน save นะครับราคาหนึ่งเพราะเมื่อวานเนี่ยเราตั้งราคาเลื่อนขึ้นมาใช่ไหมเนี่ยเราก็ขยับมา นี่คือวิธีการขยับ trailing stop ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็อยากให้เพื่อนลองไปฝึกกันดู ก็มันจะทำให้ คือเราไม่รู้หรอกว่ากราฟมันจะขึ้นจะลง แต่ว่ามันเป็นการรักษาต้นทุนแล้วทำให้เขาขยับเหมือนล็อกกำไรไว้ประมาณนึง ถ้ากราฟมันไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดเนาะนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อนะครับในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผม
โอเค สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะ ของการที่ผมอยู่พัทยานะครับ ก็ต้องบอกว่า หน้าเทรดนี้ก็ปิดไปได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรดี ไม่แย่ละกัน ไม่แย่ละกัน เพราะว่าก็ เมื่อวานเนาะกราฟก็มีการตกลงมาใช่ไหมครับ แล้วก็เราวาง stop loss ขึ้นมาเป็น trailing stop แล้ว ก็ถือว่าโอเคทำได้ดีนะครับ หลังจากไล่มานะ ก็ตอนนี้ถ้าดูจากหน้าจอนะก็คือออเดอร์จะปิดไปแล้วนะครับ จากการที่เลื่อน stop loss ไปเมื่อวานอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกราฟนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกราฟนิดนึงนะครับ กราฟก็คือแบบนี้นี่ นะครับ ตอนแรกแผนเราเนาะก็คือเราเข้าที่บริเวณนี้ใช่ไหมครับ จากการเบรกจากการที่เราจะเล่นท่าสามเหลี่ยมเนาะ แล้วก็กราฟก็มีการไต่ขึ้นไปใช่ไหมครับ แล้วก็เป้า TP เราจะอยู่ประมาณ 5.6 แต่ว่ามันไม่ถึงครับ มันเจอแท่งเทียนกับตัว divergence rejection ก่อนเนาะ กราฟก็เลยตกลงมา ก็เลยเป็นจุดที่ว่า เอ้ย ผมก็เลยมองว่าผมลาก ยังลุ้นอยู่ว่ามันอาจจะไปได้ต่อ ก็เลยลองลาก SL ครับขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ จากตอนแรกอยู่ข้างล่างสุด ค่อยๆขยับขึ้นมา แล้วก็มาวางไว้ล่าสุดคือตรงนี้ใช่ไหมครับเมื่อวานประมาณ 3.5.3 นะครับ ก็สรุปกราฟตกลงมาเนาะ ก็ถือว่า TP ไปนะครับเนาะ TP ไป จะเด้งจะอะไรไม่รู้ เราเล่นเป็นไม้เล่นเป็นรอบนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาหน้าใหม่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือปิด TP ไปนะครับ ก็จากกำไรที่คาดไว้น่าจะพันกว่า ก็ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 324 นะครับ ก็จะมาให้ดูนะวิธีการเล่นของระบบที่เขาเรียกว่า run trend นะครับ แบบนี้จะเป็นระบบ run trend ซึ่งจะเป็นท่าที่ผมใช้บ่อยครับ แล้วก็ใช้บ่อยเนาะกับคนที่ไม่ได้มีเวลาเฝ้าหน้าจอ การเทรดที่เวลาผมเที่ยวไปเทรดไปแบบเนี้ยนะครับ ก็จะให้เห็นหน่อยว่าเฮ้ยบางที ถ้าเราไม่ได้มีเวลาเฝ้าหน้าจอขนาดนี้เนี่ยเนาะก็ เนี่ย เราสามารถจะเทรดด้วยกลยุทธ์ที่เราวางแผนไว้ก่อน มองว่ามันจะสามารถไปโซนไหนแล้วรับแนวต้านไหนแล้วเราขยับตามไป ไม่จำเป็นต้องดูตลอดเวลานะครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่อยากจะทำให้ดูในคลิปนี้ แล้วปกติถ้าเราอยู่หน้าคอมแล้วเทรดแบบจริงจังเนี่ย position ผมก็จะเยอะกว่านี้นะครับ ก็อาจจะมีหลายไม้มากกว่านี้ มีหลายเหรียญมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดช่วงไหนที่ต้องเดินสาย ช่วงไหนที่ต้องมีบรรยาย หรือว่ามีการไปต่างจังหวัดบ่อยๆ แบบเนี้ย ก็จะต้องบอกว่าไม่ได้แบบเทรดเยอะนะครับ ก็จะเทรดเป็นไม้ๆแบบนี้ก็ได้มาหมื่นกว่าบาท ก็ถือว่าเป็นค่าทริปที่มาที่นี่กัน ค่าน้ำมันค่าโรงแรมประมาณนี้เนาะ แต่ว่ามาที่นี่ก็เพื่อนส่วนใหญ่เลี้ยงหมดเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวระหว่างทางผมกลับกรุงเทพนะ เดี๋ยวอาจจะหาตัวเล่นอีกสักตัวหนึ่งครับ เผื่อเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ยังไงเดี๋ยวดูท้ายคลิปแล้วกันว่าจะมีอะไร โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ถึงกรุงเทพแล้วนะ ก็ต้องบอกว่า เดินทางมาถึงแถวๆกลางเมืองเรียบร้อยแล้ว นี่ก็มาสามย่านมิตรทาวน์ครับ มีประชุมต่อนะครับ ทีนี้อ่ะระหว่างตอนที่กลับมาก็มีการเข้าหน้าเทรดไปเบื้องต้นนิดหน่อยนะครับ ในส่วนของตัวเหรียญที่เรากำลังขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นั่นคือตัวชิบะนะครับชิบะเนี่ยนะครับก็ได้มีการเปิด position short นะครับ จากการที่ผมเห็นเนาะในส่วนของตัวที่เขาเรียกว่า pattern flat บริเวณนี้ จริงๆเนี่ยถ้าดูใน time frame ย่อยแบบ 5 นาทีเนี่ยจะแบบเห็นเบาๆนะครับจริงๆอ่ะเหตุผลหนึ่งนะที่มองเป็นแฟลตด้วยเพราะว่าถ้าไปสัก 15 นาทีเนาะนี่ ถ้าเราดูเนี่ยครับกราฟของชิบะเนี่ยมันมีการเบรกสามเหลี่ยมขึ้นมาเนาะเนี่ยเบรกสามเหลี่ยมขึ้นมาเยอะเลยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมันลงมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับมันลงมาเป็น ลง A นะครับแล้วตอนที่ผมเล่นน่ะคือช่วงที่มันกำลังทำ B อยู่นะครับเพราะปกติ correction ต้องลง A B C ใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ก็คือลง A B C มาเรียบร้อยนะครับนี่เนาะก็เป็นขา C ลงมา ซึ่งตอนที่เปิด position ครับก็จะเป็นเปิดบริเวณหลังจากที่มันเบรกแล้วก็มีการ retest เนี่ยจะเห็นว่าเวลามันเบรกเนาะเนี่ยครับ pattern flat เนี่ยเวลามันเบรกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเบรกลงมา มันมักจะ retest กลับไปนะครับผมก็จะดูว่าบริเวณไหนที่เป็นแนวต้านแล้วก็มีจุดกลับตัวบ้าง ซึ่งเราก็จะมาเจอในบริเวณนี้ครับเนี่ยแถวนี้นะครับโซนนี้เห็นปะเนี่ยโซนนี้จะเป็นจุดที่ราคานะครับเนี่ยราคามาชนอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเนี่ยราคามาชน 1 2 3 4 5นะครับ5ครั้งเราไม่ผ่านดังนั้นนี่ก็จะเป็นจุดที่เราเล่นได้เนาะก็จะเป็นการมองว่าอาจจะลงในลักษณะของขา C ที่ลงเป็น 1 2 3 4 5 แบบนี้ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือออก position เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู position ผมนิดนึงนะครับนี่เนาะอันนี้ก็ต้องไปดูที่ประวัติเพราะว่าปิดไปแล้วนะครับนี่เนาะประวัติเนาะก็นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง กดมาที่ holder history เนาะอันนี้นะครับก็จะมีนี่ครับจะมี position ของ F เนาะที่เราปิดไปก่อนหน้านี้นี่ครับเนี่ยที่ปิดไปได้300กว่าเหรียญใช่ไหมโดน stop loss ที่เป็นตัวล็อกกำไรไว้ลงมานะครับแล้วก็จะมีตรงนี้เนาะที่เราแล้วก็จะมีตัวของชิบะนะครับที่เราปิดไปเนี่ยเนาะเห็นปะผมไม่ได้เข้าออเดอร์อื่นเลยนะครับเป็น F เสร็จปุ๊บต่อมาชิบะต่อเลยนี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับก็ตัวนี้ปิดไปทั้งหมด600เหรียญ632เหรียญตัวค่า fee ไป 7% นะครับแล้วไอ้ตัวค่า fee ไป7เหรียญนะครับก็ประมาณนึงนะครับประมาณ
40-30% นิดๆนะครับทริปนี้นะครับก็ 3 วันนะก็จบมาที่ราวๆประมาณ 30,000 บาทโอเคทีนี้สำหรับคนที่เดินทางมาจนถึงท้ายคลิปแบบนี้อันนี้สำหรับคนที่ดูจนจบไปนะผมบอกเลยครับว่าทริปนี้เดี๋ยวมีแจกรางวัลครับผมไม่ได้พูดตั้งแต่แรกแต่ผมอยากให้คนที่ดูจนจบเนี่ยได้จริงๆคือในส่วนของคลิปนี้เนื่องจากผมเทรดแล้วผมได้กำไรใช่ไหมก็อยากจะแบ่งสักประมาณราวๆเนาะประมาณสัก50เหรียญละกันสำหรับคนที่ตอบคำถามผมถูก50เหรียญก็ตกราวๆ 1,500 นะครับ 1,500 บาทนะครับ1รางวัลสำหรับคนที่ตอบคำถามผมถูกนะคือ ตอนที่ผมนะครับออกออเดอร์ของตัวชิบะเนี่ยนะครับผมมาออกเนี่ยเนาะแถวบริเวณนี้เนี่ย ผมออกแถวบริเวณนี้ ผมออกเพราะเหตุผลอะไรครับสามารถพิมพ์นะครับตอบนะที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยอาจจะแคปหน้าจอคำตอบของตัวเองเนี่ยไปแปะนะครับให้กับแอดมินผมที่ inbox ของเพจ I Learn A Lot ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการนะครับหาคนที่ตอบคำตอบผมได้ดีที่สุดหรือตรงใจผมที่สุดเนี่ยมา1คนนะภายในเวลา 2-3 วันนี้นะครับอย่าลืมนะเพราะว่าเหตุผลที่ผมให้ไปทักแอดมินที่เพจด้วยเนี่ยเพราะว่าจะได้รู้จะได้ตามตัวถูกไม่งั้นหลายๆคนยังไม่ได้แบบใน YouTube มันตามกันไม่ได้เนาะก็งั้นใครที่สนใจจะเล่นเกมนี้นะครับอย่าลืมนะคอมเมนต์จากนั้นไปบอกแอดมินผมที่ inbox เพจ I Learn A Lot ละกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ